ก็ถือว่าเป็น คดีแรกนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองเท่าไหร่ ก็คือ มาฟ้องหมิ่นประมาทนะครับ กับคุณอาจารย์กบ นะฮะอาจารย์กบชื่อจริงชื่อ กฤษณพงศ์นะครับกฤษณพงศ์เกียรติศักดิ์ สถานีบลูสกายนะครับ ซึ่งเขาจัดรายการนะฮะ รายการฟ้าวันใหม่นิวส์ นะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
กรกฎาคม
เอาโทษที ยี่สิบสอง กรกฎาคมขออภัยครับนะฮะสาระสำคัญก็คือสิ่งที่เขา เขาละเมิดผมค่อนข้างจะชัดเจนหมิ่นประมาทมากก็คือในคลิปยาวๆของเขาบอกว่าผมอ่ะไม่ได้ป่วยผมโกหก นะฮะแล้วก็ไม่ได้ป่วยจริงจัดฉากป่วยนะครับสร้างความดราม่านะครับแล้วก็อาศัยโจมตีรัฐบาล นะครับแล้วก็ข้อต่อไปก็คือเขาบอกว่าผมเป็นไบโพล่านะครับก็คือสองขั้วนะครับและสิ่งที่รู้สึกย่ำแย่มากคือเขาพูดได้ชัดถ้อยชัดคำว่าผมเป็นโรคสัญชาติชั่วดูคลิปได้นะฮะคุณไป search คลิปดูได้เลยคุณ search คำว่าอาจารย์กบ บลูสกายแล้วก็ณวัฒน์แค่นี้ก็เจอนะฮะ
แฉแฉนวัฒน์
อ่าแฉณวัฒน์ก็ได้แค่แค่ณวัฒน์กับอาจารย์กบบลูสกายก็ขึ้นนะครับเป็นข้อความที่แบบเหมือนกับ บ้านเมืองนี้จะพูดอะไรก็ได้ นะก็เลยฟ้องเป็นเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อไม่อยากให้นะหลายๆคนเนี่ยสนุกกับการพูด ที่ ที่ที่มันไม่ไม่จริงเลยแล้วก็ทำให้เราเกิดความเสียหายซึ่งการป่วยของผมเป็นการป่วยที่แพทย์ก็บอกแล้วถึงขั้นนะระบบการหายใจล้มเหลว ชัดเจนมากนะครับแต่แกก็ด่าผมได้ขณะที่ผมยังอยู่โรงพยาบาล นะครับเพราะวันที่แกด่าผมออกอากาศก็อยู่โรงพยาบาลผมก็อยู่โรงพยาบาลแล้วด่ายาวมากนะครับจัดทำเป็น
ครึ่งครึ่งชั่วโมง
จัดทำเป็นแบบพิเศษนะฮะก็คือเป็นเป็นรายการพิเศษเลยแกใส่แมสแกใส่เครื่องช่วยหายใจ แกทำทุกอย่างเลียนแบบผมหมด
ล้อเลียน
แกสนุกสนานแกล้อเลียนแกทุกอย่างฮะ จนคำพูดที่หมิ่นประมาทมันเยอะไปหมด คือเอาจริงๆถ้าเกิดใครฟังในนี้มันเยอะมากแต่ผมหยิบมาแค่คุยกับทนายแล้วก็หยิบมาแค่สามคำก่อนที่เหลือเนี่ยมันเย้ยหยันเช่น หน้าผมเป็นสัญเจิ้นไปทำศัลยกรรมมาไม่แน่ใจไปนอนเพื่อแก้ศัลยกรรมรีแพร์หรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้ฟ้องนะฮะ ผมถือว่าผมเข้าใจได้ในบางอย่างเขาจะพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ลองไปดูเอานะครับว่า มันหนักหนาสากันแค่ไหนครับ
ก็เรื่องนี้มันการเป็นการฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดซึ่งมีโทษจำคุกสองปีปรับ สองแสน บาท นะครับซึ่งคลิปที่อย่างที่คุณณวัฒน์เรียนไปนะครับแม้ จะมีลักษณะออกเป็นคลิปในเชิงล้อเลียน มีตัวแสดงใส่ใส่ที่ครอบจมูกที่ออกซิเจนเนี่ยคล้ายๆกับคุณณวัฒน์ที่อยู่ในโรงพยาบาล ล้อเลียนในความเจ็บป่วยของบุคคลอื่น และมีถ้อยคำ ดูหมิ่นถากถางเปรียบเลย ซึ่งประชาชนคนอื่นฟังไปแล้วเนี่ย จะถ้าคนไม่รู้จักจริงก็จะเชื่อว่าคุณณวัฒน์เป็นคนโกหกหลอกลวงขายครีมให้พวกสามกีบอย่างเงี้ย เป็นโรคไบโพล่าอารมณ์สองขั้วแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง อ่าที่สำคัญคือระบุชัดถ้อยชัดคำว่าเป็นโรคสัน ซึ่งเป็นถ้อยคำที่รุนแรงมากพูดถึงวงตระกูลลักษณะเป็นการขยายความ ซึ่งความหมายตามพจนานุกรมเป็นถ้อยคำที่รุนแรงนะครับว่าเป็นคนตระกูลไม่ดีสัญชาติไม่ดี นะครับจึงมาซึ่งฟังแล้วเนี่ยเป็นคนลัดลดทอนศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของคุณณวัฒน์เองก็จึงมาฟ้องเพื่อรักษาสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจารย์กบอ่ะเป็นจำเลยที่หนึ่งเป็นคนพูด แล้วก็คลิปนี้มีการนำไปตัดต่อเฉพาะถ้อยคำสำคัญเอาไปลงเผยแพร่ในช่องของบูสกายหลายช่องทางเช่น Twitter Facebook แล้วก็เอ่อ YouTube นะเป็นการซึ่งเขาเองก็เลยทำลักษณะเอาไปทำการค้าเหมือนกันเอาคลิปของเราในเชิงล้อเลียนเนี่ยนะซึ่งซึ่งเรามองว่า เป็นการ พูดย่ำยีทั้งๆที่บุคคลอื่นกำลังเพื่อนมนุษย์เรากำลังเจ็บป่วยอยู่เอามาล้อเลียน แม้จะเป็นการเมืองชอบฝ่ายไหนก็ไม่ควรจะทำลักษณะนี้ เราจึงจำเป็นต้องฟ้องเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ให้ ศาลใช้ดุลพินิจในการลงโทษนะครับจะได้ไม่ไปล้อเลียนคนอื่นซึ่งตอนนี้กำลังเรากำลังลำบากกันหมด
ครับ
คนป่วยนะโรคปอดเสียหายถึงขนาดเท่าไหร่ ป่วยจริงเรามีใบรับรองแพทย์แสดงนะครับ
ตอนนี้ก็ยังยังมีอาการอยู่ ถ้าเกิดสมมุติว่ามาใหม่ๆอย่างเงี้ย เดินมาอย่างเงี้ยก็จะแบบพูดแล้วไม่ค่อยขึ้น เพราะยังเหลืออีกที่บ้านมีออกซิเจนนะครับ สามารถไปเปิดบ้านดูได้ ซื้อมาราคาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท เป็นถังออกซิเจน ต้องซื้อเอง ทุกอย่างต้องดูแลตัวเองทั้งหมด นะฮะ ก็เลยฟ้องไปสองคนก็คือฟ้องอาจารย์กบ แล้วก็ฟ้องสถานีโทรทัศน์บลูสกายด้วย
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
นะ นะก็คือมีอ่ามีการฟ้องทั้งสองคน แล้วก็ทางศาลเองก็ได้นัดวันแล้วนะฮะ ก็คือวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนครับ ซึ่ง
ไต่สวนมูลฟ้อง
ซึ่งจะไต่สวนมูลฟ้องแล้วก็ยืนยันว่า จะเต็มที่นะครับกับเรื่องแบบนี้จะไม่ถอยจะไม่ยอมเด็ดขาด เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นศักดิ์ศรีของเรา แล้วมันก็ย่ำยีเราเกินไป คือถ้าเกิดข้ามฝั่งมาแค่นิดๆหน่อยๆอ่ะทำใจได้ แต่ถ้าบอกว่า ผมว่ามันหนักเกินไป แต่ส่วนขนองปากเรื่องอื่น ผมก็ทำใจนะครับ จะเย้ยหยันผมเรื่องรูปลักษณ์หน้าตา ทุกอย่างกันแนะกันแหนอะไรก็ผมก็ทำใจได้ แต่ว่าพอชาติชั่วผมรู้สึกว่าผมก็คุยกับทนายว่า เออแล้วเขาแบ่งว่าเขาเป็นชาติดีแล้วผมเป็นชาติยังไงกันเนี่ย ผมก็งงแล้วผมก็ไม่เคยเป็นไบโพล่า นะฮะแล้วมาบอกผมเป็นไบโพล่าคนได้ยินว่าผมเป็นไบโพล่าโดยเฉพาะคนที่มีรสนิยมเหมือนเขาหรือคนที่ชอบการทำงานของเขาก็จะเชื่อว่าผมเป็นไบโพล่าอีก เพราะว่าเขาพูดอะไรคนที่ศีลเสมอกันเขาก็จะเชื่อกันเสมอๆผมก็กลายเป็นคนประหลาดไปอีกอย่างเงี้ยฮะก็เลยต้องต้อง
รักษาสิทธิ์
ต้องรักษาสิทธิ์ของตนเองครับ
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ถึงที่สุดครับเพราะผมไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินแล้วก็ผมไม่ได้ขัดสนอะไรในชีวิต ผมต้องการความยุติธรรมผมสู้เพื่อเป็นแบบอย่าง
ครับ
นะครับในการรักษาสิทธิ์ของมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นที่เป็นคนไทย เอา
เรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
ก็
ยัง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  ต้องต้องต้องเป็นชั้นในการเจรจาไกล่เกลี่ยครับ
อ่ะ ครับผมตอนนี้
ซึ่งเอ่อช่วงคดีนี้เป็นคดีแรกที่คุณณวัฒน์มาทำงานต้องถือว่าทำงานเพื่อสังคมเพื่อคนป่วยเพื่อคนไทยนะครับ
ครับ
และเขาก็ถูกตอบแทนด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม แล้วก็รายอื่นๆสื่ออื่นๆถ้าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างที่คุณณวัฒน์เรียน
ครับ
โดยสุจริต เป็นการแสดงความเห็นติชมซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะเองย่อมถูกคาดหมายได้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีการเปรียบเปยดูถูกดูหมิ่นย่ำยีมองเขาว่าเขาแสวงหาผลประโยชน์คุณณวัฒน์แสวงหาประโยชน์การเรื่องความเจ็บป่วยเนี่ยอย่างนี้เราจะฟ้องทุกกรณีนะกำลังรวบรวมอยู่
ครับผมจะเห็น
นะครับไม่ครับครับ
ครับ จะเห็นว่าผมไม่ได้เน้นเรื่องของการที่จะต้อง ไปเรียกร้อง อะไรมาใส่ตัว ผมขอให้กฎหมายเดินไปตามกฎหมายผมอยากเห็นเข้าคุก นะครับเต็มแม็กก็คือสองปี นะครับหรือจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าถูกค่าปรับ สองแสน บาท ซึ่งค่าปรับก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม
อยู่ที่ดุลพินิจศาลเลย
อยู่ที่ดุลพินิจของศาลก็คือเต็มแม็กได้ก็เต็มถ้าเต็มไม่ได้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลแต่อย่างไรก็แล้วแต่ทั้งหมด มันก็เป็นเรื่องของการใช้กฎหมาย
เพื่อรักษาศักดิ์ศรี
มัน อ่าฮะรักษาศักดิ์ศรีของผมเท่านั้นผมยังไม่ได้อยากจะเรียกร้องอะไรส่วนตัวต้องดูเหตุการณ์ก่อนแต่ว่าเบื้องต้นอยากให้ใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมายเพื่อเป็นบรรทัดฐานให้กับทุกคนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องพึ่งได้กับกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ต้องดูให้เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ได้อยากได้อะไรนอกจาก ให้กระบวนการยุติธรรมแสดงความยุติธรรมให้เห็นแบบชัดเจนเพราะว่าคดีแบบนี้หลบไปทางไหนไม่ได้ ก็เขาชัดเจนในตัวเขาเราก็ชัดเจนด้วยกระบวนการยุติธรรม ครับก็อยากให้เขาได้ติดคุกเผื่อจะได้ไต่ตรองตัวเองครับ
ถ้าเขามาขอโทษล่ะคะ
อ๋อไม่ฮะก็ต้องทำตามหน้าที่ฮะ คนอย่างผมไม่ต้องการคำขอโทษ สิ่งที่คุณจะขอโทษได้คือ คุณต้องเดินเข้าคุกแล้วออกมาใหม่แล้วก็อย่าทำอีกครับ
หลังจากนี้จะมีดำเนินคดีกับเกรียนคีย์บอร์ดหรืออะไรอย่างนี้ที่วิพากษ์วิจารณ์เราเพิ่มเติมไหมคะ
เออมันก็จริงๆแล้วมันก็มีอยู่เป็นระยะระยะแต่ผมมาทำใจได้นะครับเพราะว่าผมยืนอยู่บนหลักว่าไม่มีใครจะมาชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีใครมาเห็นด้วยกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์จะบอกไม่เห็นด้วยจะด่าจะว่าอะไรไม่ใช่ปัญหาใหญ่สุดแต่อันเนี้ยผมรู้ว่ามีการเซตขึ้นมามีการเตรียม prop มีการจัดฉากแล้วก็มีการพูดแบบไล่ยาวมากครึ่งชั่วโมงเรื่องของผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีเพื่อต้องการสร้างบางอย่างขึ้นมาให้คนรู้สึกได้ว่าผมเป็นแบบที่เขาพูดมันครบวงจรหมดอันนี้ก็ต้องมีฮะซึ่งในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมีอีกอย่างบ่ายนี้ผมก็พูดตรงๆผมก็ไปฟ้องท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรง นะครับก็คืออะไรที่ตรงกับชีวิตผมผมก็จะเดินหน้าสู้เพราะว่าผมเป็น อย่างอย่างเคสอย่างเงี้ยผมก็เป็นโควิดผมก็เป็นผู้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากเตือนไว้นะครับว่า ในระดับหนึ่งผมเข้าใจได้เนาะว่าสังคมเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันวาไรตี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติมองทะลุไปแล้วคุณมีจุดประสงค์อื่นแล้ว แล้วคุณพูดเหมือนแบบหมิ่นประมาทหนักเกินไป ก็ต้องเจอกันทุกคดีครับไม่เคยคิดว่าในชีวิตจะต้องมาศาลบ่อยๆจากนี้เป็นต้นไปคงคงมีโอกาสได้มาอีกนะฮะอย่างเรื่องหนึ่งก็ก็ก็ได้แจ้งความที่โรงพักไปแล้วเราเลือกเฉพาะสิ่งที่มันชัดเจนเท่านั้นครับ